ท่านสาตุตวตนมตบริษัททั้งหลายตอนนี้ก็เป็นตอนที่หกของเล่มที่สิบเก้ายังเป็นวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เพราะบันทึกวันเดียวกันก็สำหรับเรื่องนี้ในเมื่อมาถึงที่กรุงเทพก็มาอยู่ที่วัดช่างเหล็ก วัดเชียงเหล็กีความจริงเป็นวัดเล็กๆมีเจ้าวาดเป็นพระครูเรียกว่าชื่อว่าพระครูศีระขันวิจารณ์เจ้าคุณมหาโพธิวงศ์และเจ้าคุณมงคลเทพเวลานั้นท่านก็มาเปิดโรงเรียนภาษาบาลีท่านให้เรียนที่นั่นท่านก็นำครูจะววาดนงคารามโดวยว่าเป็นประเด็นหกประโยคพอสอน เวลาณนะอาตมาเป็นพระในสี่พรรษาอาตมาเป็นพระในสี่พรรษาข้าพรรษาที่ห้าแต่ว่าเจ้าคุณว่าอนองคารามอง์หลังองค์ที่ตายมาแล้เจ้าคุณเทพวิสุทธิเวทีเป็นเนรอายุที่แปดเรียนหนังสือด้วยกันท่านเป็นเนรอาตมาเป็นพระและพระแก่ด้วย <c oughs> เรียนภาษาบาลีที่นั่นก็ถูกเก่งยนอยู่ในนักเรียนก่มห้าองค์ คือคัดนักเรียนห้าองค์ให้สอบภายในสองปีตามธรรมดาประโยค, 3, คสามเขาเขาเรียนกันสามปีนี่คัดให้สอบภายในสองปีแต่นักเรียนห้าองค์ที่ขึ้นเรียนนี่ปรากฏว่าทุกวันมีนักเรียนป่วยทุกวันถึงจะป่วยขนาดไหนพระลูกไหวก็ไปเรียนกันแต่ว่าพระที่โชคดีก็มีองค์เดียวคือเจ้าคุณว่าอนองคารามเจ้าคุณเทพวิสุทธิเวที สอบได้ปริญญาสามประโยคปีที่สองขึ้นในปีนั้นในปีที่สองการเรียนอัตมากับเพื่อนอีกสี่องค์ตกแต่พ่อพอ,พอปีที่สามอัตมาสอบได้จางคุณว่านงองจาคุณเทพวิสุทธ,ธิเวทีสอบปริญญาสี่ตกก็เลยเป็นปริญญนสามเท่ากันทอนนี้มาดูจริยาของพระ พระนิบรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาเองนะอยากจะบอกกับพระผู้ใหญ่ในกรุงเทพว่าพระบรรอกนี่มีความลำบากมากถ้าพูดถึงความมันอยู่อาจจะมีความเป็นสุขแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆมีความลำบากเพราะความเป็นใหญ่จริงๆถ้าอย่างหลวงพ่อปานนี่หลวงพ่อปานท่านเป็นใหญ่อย่างหลวงพง่อจงหลวงพ่อจงเป็นใหญ่ เนี่พระครูรัตนวิลวงศ์วัดบรรพานี้ท่านก็เป็นใหญ่เป็นใหญ่ในวัดเนี่พระครูโดนสมาจารย์พระครูสังนี่ท่านก็ใหญ่ทายยกขึ้นกับท่านแต่วัดต่างๆนอกจากนั้นวัดขึ้นกับทายยกอันนี้ลําบากมากที่วัดขึ้นกับทายยกไม่ขึ้นก็ไม่ได้เพราะทายยกเขามียํานาจ ถ้าไปฝืนควาเขาความต้องการของเขาเขาก็ไม่ช่วยทําพระก็มีความจําเป็นต้องอ่อนอ่อนผ่อนตามก็รู้สึกว่าพระก็ขัดกระ,ระบบพระธรรมวินยัยในวัดบ้านนอกนะถึงแม้ปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันกฎระเบียบต่างๆอย่าเป็นสังฆารไหนก็าตามกฎมาเทระสมาของก็าตามก็วางไว้เถอะวางไว้แต่ผู้ปฏิบัติได้ดมีน้อย แต่พระเองบางส่วนท่านก็ไม่คอยยอมปฏิบัติอันนี้ไม่ใช่นินทากัน <c oughs> พูดตามความ,มจริงว่ามีความลำบากมากทางพระใหญ่คิดว่ากฎวางอย่างนีท้ทุกคนต้องปฏิบัติตามนี้แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่ต้องปฏิบัติตามทาย,ยกหรือกรรมการวัดกรรมการวัดหรือทาย,ยกถือว่าเป็นผู้ปกครองวัดไม่ใช่เจ้าวาด พี่พ่ปกครงองเจ้าวาด่วนใหญ่ <c oughs> แ้่ว่าเจ้าวาดบางอง์ท่านก็แกร่งไม่สามารถทําท่านได้เหมือนกันท่านเอาจิอาจารย์ท่านก็ไม่งอคนไม่ดีท่านไม่งออย่างนี้ท่านก็มีก็ต้องเลือกเอาตอนนี้เวลาที่ไปอยู่ที่วัดช่างเหล็กเจ้าคุณเทวีสุติวัดเวทีท่านอยู่ที่วัดมเมรยัยไรติดต่อติดติดกันข้ามคลองนิดเดียว วัดเลไลก็มาเรียนด้วยนี่ก็มันนั่งดูปฏิบัาท่านพระครูศีลขันวิจารณ์ท่านปกครองพระพียงแค่แปดองค์มันนั่งดูปฏิปทาของท่านบางครั้งก็นิยมชมชอบในความดีของท่านแต่บางคราวก็รู้สึกว่าติเขาพูดตรงไปตรงมาติในปฏิบัาของท่าน จะมีอยู่คราวหนึ่งอาตมากับเพื่อนสองสามองเรียนบาลีเสร็จตอนเย็นเวลาห้าโมงเย็นเสร็จเสร็จพันลุ่งขึ้นจะเป็นวันโกนเห็นว่ามันใกล้ค่าแล้วแล้วโกนถ้าวันนี้ดีกว่าวันพรุ่งนี้จะได้ว่างก็ปรงผมซะตอนเย็นเพราะตกเวลาข้าม่ัเนเสลกประชมุมท่านตำหนิจะยกใหญ่กล่าวหาว่าทําให้หัวไม่สามขีกันคือวันโกนมันต้องพรุ่งนี้ไม่ใช่เย็นวันนี้ ตอนนี้ก็นึกติในใจว่าโอ้แค่นี้ยถ้าโกนวันนี้มันสะดวกกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันไหลองค์ด้วยกันต้องรบผัดกันโกนใช้เวลามากล้วเวลาเย็นมันว่างโกนทิศตแล้วก็ไปนั่งท่องแบบบาลีก็ไม่เห็นจะมีอะไรถ้าบอกหัวไม่สามารถขี่กันน้่นก็มีคราวหนึ่งในเมื่อกระแสะไฟฟ้าเดินเข้ามาถึงวัดท่านบอกว่าเวลานี้มีเงินอยู่แปดร้อยบาท แต่ว่าถ้าอยาไใบฟ้าเข้าวัดต้อใจเงินหกร้อยบาทเป็นเงินของสงฆ์ท่านถามว่าใครเห็นว่าควรเอาไบฟ้าเอาเอาเงินจ่ายเอาว้ฟ้าเข้าวัดแล้วใครไม่เห็นท้งควรผู้พูดอาตมาเองก็ยกมือบอกว่าผมบนมมือบอกว่าผมเห็นท้งควรขอรับไบฟ้าเข้าสะดวกดีนี่หลายองค์เขาไม่เห็นส้งควรท่านเลยหันมาบอกว่านี่มาจะที่อื่นนะมาถึงก็จะมานั่งทําลายทรัพย์สินของวัด นั่นก็ติเอาอีกแต่ว่าภายใน,นไม่ช้าไม่เกินหนึ่งเดือนท่านก็เงินไปจ่ายไปา้าเขาเข้าในเข้าเข้าของในวัดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะทายกมาเตือนบอกว่าวัดถ้าไม่มีไปามาถึงวัดแล้วถ้าไฟ้าไม่เข้าวัดความสะดวกมันก็น้อยไปก็เลยมาเข้านั่นก็แสดงว่าทายกปกครองพระปกครองจเจ้าวาดอันนี้เป็นปฏิปทาของพระฝั่งธนบุรี อาจจะไม่เหมือนกันทกวัดต,ต่อมาในเมื่อถึงเวลาจะสอบปริญญาสามัามาเข้าไปอบรมทว่วัดนนงคาราม <c oughs> ไปอยู่กับเจ้าคุณมังคุนเทพมณีภายหลังท่านเป็นเจ้าคุณมหามาโพธิวงศ์อาจารย์ตอนนี้ได้เข้าอยู่ในกรุงเทพจริงๆไม่จะเป็นฝั่งทนก็ใก,ก,กล้สะพานพุทธฝั่งทนกฝั่ง,งคนครไม่มีอะไรแตกต่างกัน ไปอยู่ที่นั่นดีจริงๆท่ที่ดีเพราะว่าเจ้าคุณมหาพธิวงศ์ท่านและพระเจ้าจคุณมงคลเทพหอตามเชื่อกองค์เดียวกันนะท่านเลี้ยงอาหารในพระเนรในคณะของท่านตอนเช้าบินาบาตมาชั้นรวมกันตอนเพลินชั้นรวมกันแต่ว่าอาหารที่มีประจำของพวกเราคือว่าน้ำปลาโรนพริกปน่น พระที่กินน้ำปลาโรยพิกป่นในบรรดาเส้นพุทธริษัทเป็นหน้าที่น่าสัจจ์นี่กินรวมกันในเวลานั้นเวลานี้นเป็นพระราชาคณะหมดมีพระมหาวิจิตเป็นพระชุดเล็กที่สุดเป็นเป็นพระราชาคณะก่อนต่อมาจะคนเทพวิสุทธิเวทีรุ่นหลังมาก็เป็นพระราชาคณะก่อนอาตมาน่าแก่กว่าเขา ก็เป็นพระราชาคณะพร้อมกับเจ้าคุณเจ้าคุณเจ้าคุณยิ้มก็แลอะไรกันนึกที่ไม่ออกกวีวงกวีวงปัจจุบันแต่ว่าเจ้าคุณกะวีวงนี้ท่านอ่อนกว่ามากเป็นพระราชาคณะรุ่นหลังสุดก็ก็ถือว่าเปอานิสงส์จากการการกินน้ำปลาผสมพริกป่น ต่อมาการเข้ามาของเทพบรรดาท่านพุทธบริษัทนอกจากอยากเริยนภาษาบาลีก็อยากจะรู้ปฏิปทาของพระองค์เทพว่าพระที่กรุงเทพอ่ะท่านเวลาออกไปบรานอกสงา่าผ่าเผยมากมีคนยอมรับต้องถือแต่อยู่ที่วัดจริงๆเทพเป็นยังไงไปไป,ไปมาดูแล้วก็คือธรรมดาธรรมดานั่นเองเราอยู่บรรนนอกแบบไหนท่าอยู่กรุงเทพก็แบบนั้น แต่รู้สึกว่าอยู่ที่บ้านนอกจะสบายกว่าจะสะดวกกว่าเพราะหารการบริโภคเวลานั้นก็เป็นเวลาสงครามโลกครั้งที่สองญาโยมพุทธบริษัทก็พากันหนีสงครามออกบมานนอกคงกรุงเทพข้ามาอยู่ฝั่งทนคนฝั่งทนข้ามาอยู่คลองขุดเจือพลึกคลองคุณคลองสุดคลองขุดเจียพลึกไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ ต่างคนต่างหนีกอ,ออกไปคนการบินาบ่าิก็หายากก็ได้บ้านท่านอาจารย์บ้านพญาพญาแม่กลองออกจากวัดก็ถึงบ้านพญาแม่กลองท่านพญาแม่กลองเนี่ยท่านใจบุญมากขันที่จะมาใส่บาดพระต้องใช้สองคนหิว้วใช้กระมังขนาดใหญ่สองคนนี้ออีกหนึ่งกระมังกับข้าวห่อโต เวลาท่านตักข้าวเต็มทัพพีอามือประคองใส่บาตรแสดงว่าอิ่มแน่บ้านเดียวเอียนบ้านเดียวอิ่มต่อไปก็เป็นานของอาจารย์ศิลน์อีกบ้านเดียวอิ่มพอเพลนพอทั้งเพล้งเช้าความเป็นอยู่ก็มีความลําบากมากทั้งฟังนุเทก็เช่นเดียวกันเดินหลังจากนั้นต่อมาอาตมาก็มาอยู่วัดปยโยละวงสาวาต มาอยู่ว่าไปอยู่โรงสาวาทในใช้ผ้าหงษ์สาหัสคือต้องหงข้าวกินบินตบัดเวลาเช้าพอต้นเพงต้องหงต่อมาก็มีคนส่งมินโตมีเมื่อในเมื่อมีคนส่งโตก็มีพระอดอดเห็นพระมาจา่าไพ่ฉันพระอดก็นํามาเลี้ยงไว้ก็ได้เป็นโตจริงๆเวลาตะมาณทักแปดเท่าก็เลี้ยงกันเป็นนามว่าเช้าพอเพงพอ แต่บางเพนมันก็ไม่พอต้องจ่ายนี่ต่อมาเมือ่อาตมาสอบเรียนสีได้เอาคิดว่าเรียนแค่นี้ก็พอตอนนี้เป็นนักเทศดีกว่าเป็นนักเทศเอาเงินมาเลี้ยงพระหมายความพระองค์ไหนอดเอามากินด้วยเห็นอองไหนอดเอามากินด้วย,าาก,วยการเทศเวลาแดงเขาก็ถวายผ้าตายจีวรก่อนจะเทศขาถวายผ้าตาก่อน มื่อเถวายผ้าไตรก็ได้ประกันหนึ่งไตรปีหนึ่งเทศประมาณ200รกันเศษหากผ้าได้ผ้าไกล200รกันผ้าสองไตรแต่ว่าถึงเวลาเข้าบรรษาต้องซื้อจีวรใช้เพราะถึงเวลาจะเข้าบรรษาก็เก็บเอาไว้สองไกรที่ชอบใจนอกนั้นแจกพระที่ท่านจนๆมีจีวรขาดทั้งพระไปวัดไปอยูระวงบ้างวัดนงบ้างวัดอื่นบ้างวัดไหนก็ตาม ที่มาเรียนหนังสือให้วาจีวนเก่าเตรียมทีเวลาวันโอุโบสถสังกรรมใส่ยวนเก่าแสดงว่าไม่มียวนใหม่คนนั้นแล้วก็ถวายท่านไปแต่ว่าอีกสองไกลานาะบันดาญาจุดนาหลายก็มีพระมาขอจนได้นั้นที่สุดตัวเองก็ต้องซื้อใช้ในของที่เขาติดกันเทศมาเนี่ยไม่เคยขายเป็นอนันว่ายังไงไงก็ไม่ขายถ้ามันเหลือจริงก็แจกตามพระต่างๆ แต้งกุิต่างๆแจกจริงๆใช้ตามเจตนาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่ให้มาเป็นนั ager, ้นว่าการดูพระในกรุงเทพเนื้อแท้จริงๆที่รด้กับพระดีก็เหมือนกับพระบรรนอกสำหรับท่านผู้หลับผู้ใหญ่นั้นไม่ทราบเหมือนกัน ว่าแตมาเป็นพระเด็กๆที่คําว่าผู้หลักผู้ใหญ่คือท่านพระครูท่านเจ้าคุณนี่ mm. ก็ไม่ทราบปฏิปทาที่แน่นอนเพราะไม่มีการครุกคีกันสมัยนั้นรู้สึกว่าพระเด็กๆจะกลัวพระผู้ใหญ่มากอย่างท่านขนาดท่านเป็นพระครูในพวกเราไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับท่านไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยยิ่งเป็นเจ้าคุณย,ยิ่งแล้วกันใหญ่เลยไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยท่านก็วางตัวเหมาะสม ท่านไม่ได้ถือตัวแต่ว่าท่านเฉยๆว่ารงมธรรมดาธรรมดาจะพูดจะจาก,ก็เต็มปวิเหตุติผลอาต่มาไปอยู่ว่าไปอยูระวงก็มีพ้าสมุกผลเป็นเจ้าคณะพอไปถึงท่านถามมันษาบอกเวลานี้ผมเจ็ดพรรษาแล้วครับเป็นเรียนสามระโยู่กำลังจะเรียนเรียนสี่บอกเอาถ้าอย่างนั้นก็เป็นรองเจ้านณะเลยก็แล้วกันนะ งานคณะสี่ทั้งหมดผมมอบหน้าที่เป็นหน้าที่ของท่านผมวางวางภางระทุกอย่างเห็นอะไรสมควรทําให้สั่งตามสั่งพระรมตามนั้นเ็ื่อเลยแบกภาระหนักที่ว่าแบกภาระหนักก็เพราะว่าจะต้องคอยดูพระแต่ความจริงไม่ได้ดูใครเนื้อแท้จริงทําเองทุกอย่างหนึ่งถึงเวลาตอนเช้าไปบินาบาตสองกลับมาฉันข้าวเสร็จ สามไปทำวัดสี่กลับมาแล้วไปโรงเรียนแล้วก็หลังจากกลับจากโรงเรียนใช้ข้าวเสร็จก็ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแล้วตอนเย็นก็ทำวัดไม่เที่ยวกลางคืนไม่ไปทางไหนทั้งหมดนอกจากเวลาหยุดเวลาหยุดถ้าจะไปก็ไปแค่ว่าอนองคารามซึ่งเป็นสถานที่เดิมเพื่อน,เพ,อนเพื่อนบัดอนองคารามก็มาหาอยู่เสมอ ในเมื่อทําเป็นตัวอย่างอย่างนี้พระที่อยู่ใต้บังคับบัญชาท่านก็นเกรงใจท่านก็ต้องปฏิบัติตามก็เป็นไงว่าการปกครองพระพก็ไม่มีความลําบากถ้าเห็นว่าเห็นองค์ไหนลาบากก็เอามาฉันด้วยก็มีพระกุเฒ่าองค์หนึ่งที่อยู่เขาเรียกกันว่าหลวงตายอยู่หลวงตายอยู่ <c oughs> ถ้าเป็นพระแก่แถววินาบาตได้มากได้เต็มบาทล้นบาททุกวัน ท่านเห็นว่าต้องเลี้ยงพระานก็น,นำเอาข้าวของท่านอาหารของท่านที่ได้มาเอามาถวายทุกวันเป็นการช่วยกันอันนี้เป็นความดีของท่านอันลบรรดาท่านพุทธไิสัตขึ้นที่ว่าการดูพระทีนี้การดูพระก็ดูอีกแบบหนึ่งว่าพระในกรุงเทพจริงๆมีพระเป็นพระที่มีความรู้ความมีความรู้มากในเวลานั้นนะ นี่เป็นนักเทศก็ดีเป็นนักธรรมก็ดีเป็นนักบาลีก็ดีเป็นมหาปรีนก็ตามมีความรู้ดีมากสําหรับปฏิปทาการปฏิบัติส่วนที่น้อยที่สุดก็คือส,ส,สมถภาวนาวิปันสนาภาวนาอันนี้ไม่ค่อยจะมีใครพูดถึงกันมุ่งกันอย่างเดียวแค่เรียนหนังสือเอาแค่เรียนหนังสืออย่างเดียว สอบประโยคนั้นจะสอบประโยคน์นี้ความจริงก็ดีการเรียนหนังสือเป็นของดีหนังสือเป็นธรรมะห <c oughs> นังสือภาษาบาลีที่แปลไปทั้งหมดเป็นธรรมะทั้งหมดเป็นคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมุทธเจ้าการตั้งใจดูหนังสือถือว่าเป็นการตั้งทำจิตเป็นสมาธิในวงการของหนังสือในท้องเรื่องนั้นถ้าจิตไม่เป็นสมาธิมันก็จําไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะไปชวนใครเจริญทำสมาธิธรรมดานี่ไม่มีหวังบรรดาทัานพุทธบริษัทเขาถือว่าเป็นพระครืไม่ทันสมัยแต่ว่าอาตมาเองทำยังไงจะมองไปนั่งสมาธิให้ท่านเห็นก็ไม่ได้แน่ในการทำสมาธิก็บอกแล้วว่ามีสี่แบบนั่งนอนยืนเดิน แลเวลาไหนก็ได้ถ้าเราอยู่ในกติของเราปิดประตูหน้ตาต่างเสร็จะจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้สมาธิเราไม่ทิ้งถือว่าสมาธิที่ได้มาแล้วเป็นทนคุ้มตัวใน <c oughs> การามาเรียนบาลีนี้เพียงแค่แค่ต้องการรู้บาลีเท่านั้นเองรู้บ้างไม่รู้มากว่าการเป็นมหาบาลีเขาเป็นกันยังไงทําไมเขาเรียนกันแบบไหนยังเรียนได้ เรียนเพื่อรู้นิดหน่อยเมื่อการที่สองมาสอบว่าประโยคสีได้ก็เลิกจากการเรียนบาลีเป็นนักเทศเห็นเขาเป็นนักเทศกันก็จะลองเป็นนักเทศก่อนลองดูบ้างในที่สุดก็เทศได้เขาคงมไม่ดีนักเอาแค่ขอแค่พอเทศไปกับเขาได้ <c oughs> หลังจากนั้นมาไม่นาน พอโทษระหว่างที่อยู่วัดไปอยู่ระวงสาวายก็ดีว่านองก็ตามแระวัดช่าเด็กก็ตามเวลานั้นญี่ปุ่นเข้ากรุงเทพแล้วสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นกลางคืนก็ต้องระวังรเบิดเจ้าวันไม่ค่อยจะมีเวลานั้นมีกลางคืนต้อนระวังลูกระเบิดกัน นอนไม่ค่อยเป็นสุขเพราะเสียงเสียงไซเรนบอกสัญญาณบอกภัยทาอากาศเกิดขึ้นก็ต้องโดดจากโคติไปมีวันหนึ่งตอนเช้าไปบินาบาตไม่ได้เพราะมีภัยทางอากาศพอพอสัญญาณบอกภัยทางอากาศหมดก็เริ่มห่วงข้าวเขาห้ามมีควันขว่เป็นเครื่องสังเกต พอจุดไฟหุงข้าวไปทันยญเดือดก็ปรากฏบอกไฟบอกภัยทาอากาศปรากฏขึ้นต้องดับไฟวันนั้นเป็นวอัาอดข้าวเช้าก็หน,นีต้องเดินหนีไปออกจากวัดเพราะวัดอยู่ใกล้สะพานพุทธสะพานพุทธยอดฟ้ามากไปรวมเป็นกลุ่มกันอยู่ประมาณสักสี่สิบองค์ ท่านจะของบ้านก็ดีมวลนี้เข้าไปฉันฉันอาหารภายในบ้านก็บอกไม่ฉันแล้วทำตั้ง40องค์นี่จะของบ้านก็แย่พอดีเจ๊กูเตี๋ยวมาบุกหาบมาขายก็เรียกเข้ามาฉันกันจ้าของบ้านทา่านกระจดีได้ทราบภายหลังว่าท่านเป็นพญาจะว่าเป็นพญาอะไรเสียราชเดโชชยัยยังไงไม่ทราบ ้ารูปร่างสง,ง่ามากท่านจ่ายสตังให้ทั้งหมดท่านถือว่าวันนี้ท่านขอเลี้ยงพระเลี่ยงเพลนวันนั้นไม่ได้กินข้าวเลยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวตอนเพลนตอนเช้าข้าวก็ไม่ได้กินตอนเพลินเขาไม่ได้กินข้าวกินแต่ก๋วยเตี๋ยวกรุ่มความว่าการหลบภัยเป็นนั้นก็ทํากันมาเรื่อยๆเขาไม่ไม่ขอเล่าประวัติลวเพราะว่าสงครามโลกแต่คําว่าสงครามในบรรดาแต่พุทธบริษัทมีอะไรแปลกอยู่อย่างหนึง่ง ถ้าวันไหนเป็นวันปกติกลางคืนไม่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดตอนเช้าบินระบาดไม่ค่อยจะได้กินแต่วแต่ว,ว่าคืนไหนถ้ามีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดตอนเช้าไปคนใส่บาทมากมาวันต,ต่อต่อมาก็คิดในใจว่าคืนนี้ทําไมเครื่องบินจะมาหรือไม่มานะอยากให้เครื่องบินมาตอนเช้าจะได้ไม่อดบางทีมันคิดอย่างนี้จริงๆเหมือนกันนะ ที่เป็นอย่างนี้จะเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบแต่คงคิดว่าเขาคงคิดว่าเขาปลอดภัยจากความตายได้หนึ่งวันหนึ่งคราวเมื่อพ้นจากความตายก็พากันทําบุญยิง้งก็อาจจะเป็นได้ <c oughs> เป็นนั้ว่ดอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาดก็เป็นนักเทศได้ไม่นานนะักพอไมื่อพอ,อิ .2492 ก็ออกมาจากวัดประยุรวงศาวาส มาอยู่ที่วัดบารังโคต,ตามเดิมตอนนี้พระอาจารย์เจมิมท่านก็ตายข้าพเอเล็กลาออกจะเจ้าวาดจะเจิมเป็นเจ้าวาดอาจารย์เจริมก็บาตาาอีเขาก็จับไปเป็นเจ้าวาดที่ตอนมาเป็นเจ้าวาดทิมบรรดาท่านพุทธุริษัทอาตมาก็ถือระาเบียบพินในเป็นสําคัญทายกเากเป็นรุ่นเก่ากว่าเขาก็แก่กว่าเขาถือว่าผ่านโลกมาก่อนเขาอยู่มาก่อน เขาก็ะทําทำตามใจเขาอาตมาพิจารณาว่าบันถูกต้องตามระเบียบไหมถ้าถูกต้องตามระเบียบก็ตามใจถ้าไม่ถูกต้องตามระเบียบก็ค้านก็เลยเป็นคนที่ทายกเกลียดแต่ความจริงท่านทายกทุกคนท่านเป็นคนดีแต่ความดีของท่านก็นมีแปลกแปลกบางทีท่านก็นมาทำโน่นทำนี่ท่านบอกว่าถามว่าได้เงินมาจากไหน ท่านก็นเลยบอกว่าถ้าใครเขาถามนะบอกไม่รู้เขาได้มาจากไหนเขา่าทําให้ก็แล้วกันก็เป็นว่าสืบไปสืบมาว่ามีคนเอาให้เอาเงินมาให้จเจ้าวาดให้ทํานั่นทํานี่แต่ว่าทายกรับมาท,ทํำซะเองถ้าพูดตอนนี้ก็ถือว่าเป็นความดีแต่เนื้อแท้จริงล้วทําไม่หมดเงินทําให้เหมือนกันล้วทําไม่หมดจเงินที่เขาให้มา ส่วนที่เหลือเป็นของทายกไปเรื่องนี้แหลบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาจึงไม่เป็นที่ชอบใจของบรรดาทายกทั้งหมดทายกทุกคนเกลียดหมดเพราะอะไรเพราะไม่ตามใจเขาถ้าตามใจเขาเราก็มีความผิดนี่ประการหนึ่งการอยู่ที่นั่นเพราะอาศัยที่ตรงไปตรงมาตามระเบียบที่ ตอนกนดคณะสงฆ์วางไว้แล้วตามมาไปไหนก็ตามก็เป็นว่าเป็นที่ไม่พอใจของทาย,ยกบ้างแล,แล้วก,บบเวก,ยยก็เป็นที่ไม่พอใจของพรกผู้ชาบ้านที่เป็นพวกของทายกบ้างเป็นที่ไม่พอใจขขงบรรดาพระทั้งหลายที่เป็นพวกของทาย,ยกบ้างเป็นว่ามาขึ้นชื่อว่าสำนัก์และตำแหน่งอุปชาเจ้านาตตะบลก็ตามอาตมาไม่เคยหวัง พอเห็นสภาพอย่างนั้นแล้วมันหวังก็ไม่ได้จริงๆเนี่ยลราทำถูกเขาว่าผิดไต้ที่ทำผิดเขาว่าถูกมันก็ไปกันไม่ได้อะไรคิดในใจว่าในฐานะที่เราเคยบวชเคยทุดโดมานานแล้วก็เราบวชมาก็ไม่ได้หวังจะเป็นอะไรกับเขาอย่างพระราชาคณะที่เป็นเวลานี้ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้แม้แต่พระครูก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ทั้นนี้พาะอะไรเพราะว่าไม่อยากจะได้ ถ้าได้แล้วต้องทำงานอย่างเขานี่ไม่เอาแน่ก็บังเอิญท้ามาตั้งเป็นพระราชานะายวิปัสนาธุระอันนี้ก็ชอบใจจะว่าชอบใจเพราะอะไรว่าชอบใจว่าไม่มีงานจะทำไม่ต้องบริหารบริหารเฉพาะในวัดตามคำตาม,ตามที่ท่านประกาศแต่งตั้งมาอันนี้ก็เป็นของธรรมดาธรรมดาไม่ต้องบริหารที่อื่น ก็เป็นว่าบรรดาธรรมพุทธบริษัทเนี่เราบาดูพระกัดว่าพระในกรุงเทพก็ดีพระในมันนอกก็ดีก็คือพระถ้าทําไบชาวบ้านเวลาพระในกรุงเทพมาเขาจึงเรียกว่าพระดีพระมัณน,นอกทําไมจะเรียกว่าพระเลวอันนี้เขาพูดได้ยินชัดๆเขาตะโกนเลยไปที่วัดวัดหนึ่งเวลาจะเข้าไปฉันเขาบอกพระดีที่มนทังนี้ครับแต่คือพระครูเจ้าคุณแล้ทานมาหาปรเรียน คนที่พระที่ไม่ได้เป็นพระครูจะคุณไม่ได้เป็นมหาวริย์เขาเรียกพระเลวพระเลวนี่มนฑทั้งนี้ครับเขาตั้งไว้อีกแถวหนึ่งรวมความว่าในเมื่อเข้าไปกรุงเทพแล้วก็รู้สึกว่าพระดีหรือพระเลวก็คือพระเหมือนกันพระที่อดเข้าเย็นอย่างเดียวกันพระเรียนหนังสือเหมือนกันพระกินข้าวพระนอนหลับเหมือนกันแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งทางด้านจิตใจพุทธบริษัท พระผู้ใหญ่บางองค์อย่างเจ้าคุณมองคนเทพโมนีหรือหรือว่าเจ้าคุณหมาโพทิวงสาใจก็ดีพระเด็พุทธาอาจารย์ว่านองก็ดียังคุณธรรมาปาหังธนาัยก็ดีอันนี้สมถมัวิปัสนาเก่งมากท่า,าเก่งจริงๆอย่างเจ้าคุณธรรมาหังธนาจารย์นี่รูระเบิดมาลงตูมตูมตูม,ตม,ตมท่านนั่งสมาธิเฉยพอเราวิ่งหลบไปหลบมาท่านบอกจะหลบไปทําไม เมื่อมันถึงเวลาที่ถึงที่เองก็ตายเองหลบก็ตายไม่หลบก็ตายไม่จําเป็นต้องหลบนั่งทาสมาธิภาวนาพุทโธดีกว่ามีประโยชน์กว่าให้ก็นั่งเฉยเจงกว่ารุดระเบิดจะหมดไปท่านจึงขึ้นกุิถ้าเธอรนขึ้นอยู่บกุิหรือว่าอันตราก็มีอันตรายเพราะถ้ากุฏิพังมันจะทับเอาเทอรนมันั่งที่เจดีนี่ที่ท่านดีจริงๆท่านก็มีท่านมีทัางมีท่านมีท่านมีท่นมีามาธิปัญาา มีตั้งการศึกษาและการปฏิบัติถ้าที่ไม่เอาทั้งสองอย่างเอาอย่างเดียวเฉพาะศึกษาอางเดียวไม่เอา,ไม,เอาไม่เอาในทางปฏิบัติก็มีกวงความว่าถือว่าเป็นเป็นน้นว่าพระในกรุงเทพก็ดีพระบรรณอกอก็ดีก็ก็ถือว่าเหมือนกัน,นแต่แตกต่างกันที่ความรู้สําหรับปฏิบัทาบรรดาจต่พุทธวิษัทจะไม่ขอนํามาพูดในที่นี้ พระปฏิปทาแต่องค์ไม่เหมือนกันแน่ <c oughs> บางองค์ก็มีปฏิปทาความประพฤติปฏิบัติเรียบร้อยบางองค์ก็ไม่เรียบร้อยนี่เป็นของธรรมดาธรรมดา <c oughs> บางองค์ก็ชอบคบหาสมาคมกับเพื่อนมากบางคนก็เงียบๆไม่ชอบคบหาสมาคม <c oughs> ให้เป็นไปตามอัติยาสายแต่ว่าในกรุงเทพฯจิงก็ต้องอาัตาหิอัตนโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน ต้องพึ่งตนเองจริงๆไม่มีใครเขาเลี้ยงเขาดูจะเวลานี้ดีมากเวลาปัจจุบันนี้พระนองเทพนี่บินาบาตข้าวพอฉันเหลือฉันเวลานั้นเป็นระหว่านท้องครามมาันไม่พอจะกินลําบากมากอา้ะบรรดาแทานพุทธบริษัทนี่พูดไปพูดมาเวลาก็เลยหนึ่งนาทีเสรเศษในตอนท้ายในตอนนี้ก็ขอจะยับยัง้งเรื่องการดูพระไว้ ตั้งแต่เล่มนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปก็เรื่องเรื่องราวการดูพระกด็ดีการทวดดงก็ดีเจริญงับก็าาอาจจะนําเรื่องอะไรต่างๆที่มันควรจะมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องนิทานนิทาน,น,ทานมาเล่าสู่กันฟังต่อไปอาจจะนําอันเรื่องของจุไรามาต่อไปก็ได้เพราะว่าเรื่องของจุไรก็ดีมาก <c oughs> เรื่องของจุไรรู้สึกว่าที่เล่าไปในคนก็ชอบใจก็มีเยอะ แต่คนที่ด่ายอนไม่ฟังให้ฟังก็มีเยอะเหมือนกันเขาหาว่าเพลอฝันเป็นคนสร้างชอบชอบ,ชอบสร้างวิมาน,นอากาศเขาเ,เขาถือว่าเป็นรัทธิวิมานก็ไม่เป็นไรรัทธิวิมานดีกว่ารัฐทธินรกนมดาธรรมพุทธบริษัททั้งหลายอาเวลานี้หมดเวลาแล้วนี่ขอลากรเพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์บนผล จงมีแต่บรรดาจากพุทธศาสนิกชนรับฟังทุกท่านสวัสด,ดี